สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ จากกรณีที่พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษจะนำหลักฐานคดีค้ามนุษย์เข้าพบพนักงานอัยการสำนักคดีค้ามนุษย์เพื่อหารือประเด็นการออกหมายจับ พันเอกซอชิตตูหรือพันเอกหม่องชิตตูผู้นำกองกำลัง BFG หรือผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยงซึ่งปกครองเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ล่าสุดพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมระบุว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าซึ่งเป็นคดีนอกราชอาณาจักร DSI ต้องหารือกับอัยการในเรื่องการออกหมายจับเป็นคดีที่ดำเนินการมานานแล้วไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่นายหลิวจงอีผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณรัฐประชาชนจีนเดินทางมาติดตาม กรณีการค้ามนุษย์เป็นความผิดข้ามชาติที่สำคัญจึงต้องประสานความร่วมมือกันเชื่อว่าการติดตามจับกุมตัวไม่ใช่เรื่องยากขึ้นอยู่กับเจตจำนงของผู้นำแต่ละประเทศว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยยืนยันว่ารัฐบาลไทยทำเรื่องนี้จริง พันตำรวจเอกทวียอมรับว่านอกจากหม่องชิตตูแล้วยังมีชาวต่างชาติอีกหลายคนที่ถูกออกหมายจับล่าสุดทางการจีนก็ได้มาพบและประสานงานอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกับเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยก็ได้เข้าพบเนื่องจากมีประเด็นที่ชาวอเมริกันถูกหลอกลวงถือได้ว่าเป็นภัยพิบัติของมนุษยชาติ ศูนย์กลางถูกระบุว่าอยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำรวมถึงเรื่องยาเสพติดจึงต้องบูรณาการความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิด
ที่คนไทย ไป ถูกกักตัวที่ ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ แล้วก็มีการสอบสวนก็ จะมีกลุ่มขบวนการ เกี่ยวกับข้อหาค้ามนุษย์ น่าจะเป็นเรื่องเก่านะตั้งเดิมก็ เขาเคยเอาหลักฐานมาเล่าให้ฟัง น่าจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ไม่ใช่คนเดียวนะอาจจะมี คนจีนด้วย
อันในนี่กลุ่มที่เรา จะออกหมายจับเนี่ยมันเป็นกลุ่มเดียวกับที่ทาง ผู้ช่วยจีนเขาให้
เพราะ ไม่ใช่ครับเป็นหลักฐานของ
เอาไม่ใช่
DSI เราทำอยู่แล้วไง ทำอยู่แล้วก็ ในระหว่างที่ทำมาต้องการจะให้เกิดความรอบคอบเพราะเป็นบุคคลสำคัญของ ที่เป็นในหน้าของสังคม ก็ให้สำนักงานปปส.แล้วก็ ขอข้อมูลจากหลายฝ่าย ซึ่งคดีก็ โดยปกติเราก็มีระยะเวลาการทำคดี วันนี้เขาคงเนื่องจากว่าความผิดดังกล่าวเนี่ย ถ้า DSI ทำออกหมายจับไปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากเป็นคดีนอกราชอาณาจักร เราจะต้อง สอบสวนร่วมกับ โดยอัยการนะครับเป็นผู้รับผิดชอบ ดังนั้นจึงต้องไปหารือ กับอัยการ ว่า จะออกหมายจับใครบ้าง
แต่พอมันเกิดในช่วงนี้ที่เรามีการปราบปรามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยแล้วก็หม่องชิตตูก็อยู่ฝั่งนู้นด้วยมันก็เลยโยงกัน
เราไม่ดูสถานการณ์เราต้องทำตามหลักฐานอย่างที่บอกว่าพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนเนี่ยนอกจากต้องพัฒนาความเชี่ยวชาญแล้วคุณจะต้องสอบสวน อย่างเป็นธรรม ไม่อคติแล้วก็รวดเร็ว อันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำ
นอกจากคดีเก่าที่ท่านว่ามันจะไปสู่การออกหมายจับแล้วมันจะเชื่อมโยงไปยังคดีใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ไหม
ส่วนคดีเรื่อง อื่นนั้นก็เป็นพยานประกอบแต่คดีเก่าเนี่ยมันมีผู้เสียหายชัดเจน เมื่อเราช่วยบุคคลที่ถูก นำตัวไปค้ามนุษย์แล้วเราก็พบว่าเป็นคดีที่DSIต้องทำ
แล้วขั้นตอนหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เรามีข้อมูลแล้วมีหลักฐานแล้ว ในการประสานขอตัว
คือคดีนี้ก็จะขยายไปเป็นคดีฟอกเงินและทรัพย์สินนะ ก็เราก็จะทำตรงไปตรงมาแล้วกันนะ แต่รายละเอียดน่าจะไปถามพนักงานสอบสวนให้ที่ติด หลังจากมีความคืบหน้าหรือคุยกับอัยการ
หมายถึงว่าก็ต้องขอตัวประสานไปยังทาง รัฐบาลของเมียนมาใช่ไหม
คือโดยหลักเราก็ต้องมีการจับกุมแต่ว่าแล้วก็ประสาน ความร่วมมือแล้วก็เนื่องจากความผิดดังกล่าวเนี่ยเรื่องค้ามนุษย์เราเป็นความผิดข้ามชาติที่สำคัญของกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งเราคงไม่มีประเทศใดจะช่วยเหลือผู้กระทำผิด
ก็หมายถึงว่าจะเป็นการร่วมมือกันของกลุ่มประเทศอาเซียนที่จะให้มีการส่งตัวหม่องชิตตู
เขาถือว่าเป็นช่องการประสานงาน
ค่ะมีข่าวว่าท่านปรับครมค่ะมีชื่อขยับไปที่กระทรวงพม
คือปกติครม.อำนาจเป็นของนายกโดยตรงนะฮะโดยส่วนตัวไม่เคยได้ยินก็ได้ยินจากสื่อ
แต่ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องดังกล่าว
ไม่ มีการพูดไม่มีใครเคยมาพูดเลย
ถ้าเรื่อง
ไปต่อ
ครับพ่อครับผมคือทางฝ่ายค้านเขาก็แย้มมาแล้วว่าแบบมีเรื่องประเด็นเชิงเสียดสีนะครับมีทางท่านเสรีพิสุทธิ์ก็ส่งข้อมูลให้ฝ่ายค้านเรื่องตรงนี้เรากังวลนะครับผม
ไม่มีความกังวลเลยแต่ว่า โดยส่วนตัวกังวลความไม่ชอบด้วยกฎหมายของตัวเองนะเพราะว่า เนื่องจากพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเรื่องปปชเนี่ย เรื่องที่คณะกรรมการปปชรับไว้ไต่สวนเนี่ย การไปเปิดเผยข้อมูลเนี่ย มีความผิด กฎหมายด้วยนะผิด ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งโดยหลักแล้ว เราแม้แต่คณะกรรมการปปชก็ยังเปิดเผยไม่ได้นะต้องให้ปปชมีมติ ซึ่งส่วนตัวก็ไม่มีความกังวลแล้วก็ในข้อบังคับสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยการอภิปรายต้องตรงประเด็น และก็ต้องไปพาดพิงบุคคลภายนอกเนี่ย หรือเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ข้อบังคับบอกไม่สมควรคือไม่ถ้าไม่ชอบกฎด้วยกฎหมายนี่ก็ไม่สมควร ซึ่งก็คงต้องดูแต่ว่าเรายินดีให้มีการซักฟอกนะเพราะการซักฟอกเนี่ยผม สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมถือว่าเป็นโอกาสของรัฐมนตรี ที่เรา จะได้สร้างความเข้าใจที่ดีกับประชาชน
ทางปปชประสานมาเนี่ยครับเรื่องที่ว่าจะไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ไม่มีครับก็ไม่ได้มีประสานมาจากผมนะ ปกติปปชก็จะประสานกับคนที่จะเป็นพยาน
ท่านคะขอย้อนไปนิดนึงค่ะนอกจากหม่องชิตตูที่มีหมายจับอะค่ะมีคนจีน ด้วยไหมคะ
มีด้วยฮะมีคนต่างชาติด้วยแล้วกันนะ
เยอะเยอะ
แล้วก็เราก็กลับเรียนว่าช่วงนี้เราได้รับการประสานงานอย่างใกล้ชิด เมื่อวานท่านทูตอเมริกาก็มาพบโดยเฉพาะเรื่องการฉ้อโกง คนอเมริกาก็ถูก หลอกลวงเมื่อวานก็ผมก็ทางจีนก็มาพบเพราะว่า เราเห็นว่าเป็นภัยพิบัติของมนุษยชาติในทุกประเทศที่ การหลอกลวงการฉ้อโกง ที่ประชาชนทุกประเทศเนี่ยอาจจะเป็นเป้าแล้วก็ ฐานที่มั่นก็คือ ศูนย์กลางก็ยังระบุว่าในสามเหลี่ยมทองคำรวมทั้งเรื่องยาเสพติดด้วย ก็ในเรื่องดังกล่าวมีผู้กระทำผิดไม่ว่าเป็นใครแต่เราก็ต้องพิสูจน์ให้ชัดนะเพราะว่า เช่น ต้องพิสูจน์เรื่องการเงินด้วยเพราะหลายๆเรื่องก็คงจะต้อง มีการบูรณาการการทำงาน อย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับ
ได้คุยเรื่องนี้กับคุณหลิวจงอีด้วยไหมคะว่ามันมี
ไม่ได้คุยเพราะบางทีข้อมูลเราจะเยอะกว่าเขา
คน
พอระบุจำนวนได้ไหมคะว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ที่เรา
ในเครือข่าย
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นเรื่องที่ไปคุยกับพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นเพียงว่าพยานหลักฐานที่มีพอไหม ถ้าไม่พอจะไปรวบรวมที่ไหนอีกนะ เป็นกระบวนการไม่ทราบว่ารู้เรื่องมาได้ยังไงนะครับเรื่องนี้เขา ได้ มันเหตุเกิดนานแล้วครับที่เป็นข่าวแต่เพียงแต่ว่าขณะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าผู้บงการผู้ใช้ผู้จ้างวานหรือคนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องทำไม่งั้นเราไป เอาคนพวกแรงงานพวกปลายทางมามันก็ไม่สามารถจะตัดต้นต่อได้
หมายถึงว่าที่แรงงานอะไร
คำว่าแรงงานหมายถึงว่า บุคคลที่เข้าไปถูกใช้ให้กระทำความผิด โอเคนะครับ
ท่านคะอีกเรื่องหนึ่งDSI ได้รายงานไหมคะเรื่องที่เขารับเรื่องการเลือกสวเป็นคดีพิเศษ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่ามานานแล้วเป็นเรื่องที่กกต.ประสาน ให้ DSI มา แล้วก็เรื่องดังกล่าวเนี่ย ก็สรุปก็คือเรามองว่าสวเนี่ยเป็นอำนาจทางนิติบัญญัติอำนาจหนึ่งที่สำคัญ แล้วก็เขาต้องการที่เป็นตัวแทน การเลือกตั้ง ต้องเป็นความลับแล้วก็ เมื่อเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่ใช่เป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ย ในกฎหมายอันหนึ่งเนี่ย มันเป็นการ ร่วมกันกระทำผิดต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นความมั่นคง ของรัฐชนิดหนึ่ง ก็การสอบสวน ก็ขอให้ DSI ต้องประสานกับกกต.ซึ่งทราบว่า เขาก็ได้รวบรวมหลักฐานไว้ค่อนข้างเยอะ เยอะมากๆเลย ว่าคดี อาจจะมีกลุ่มหลายข้อหา
อันนี้ถ้าผลสรุปของ DSI สอบมาแล้วอะค่ะ
ก็ DSI จะทำคดีอาญาก็คดีอาญาเช่น คดี ตามมาตรา 113 คดี ฟอกเงินและคดีอ้างยี่ ส่วนคดีที่เป็นเรื่องความผิดของกกต.นั้น กกต.ก็ หลักของกกต.ก็จะรับไปทำเองหรือจะร่วมกับ DSI ทำซึ่งอันนี้ก็ รายละเอียดเราก็ ให้ถือว่าเป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางเพื่อสอบสวน
ท่านทวีขอหนึ่ง
เรื่องความคืบหน้าเรื่องคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
ไม่มีความคืบหน้าเลยครับ
สรุปคือจะกลับไทย
ไม่ทราบเลยไม่ทราบ
ไม่ค่ะ ไม่ได้มีการประสาน
ไม่มีประสานโอเคนะครับ
คือขอหนึ่งคำถามคือหม่องชิตตูกับกลุ่มคนจีนเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ชนกลุ่มน้อยไม่ใช่ซึ่งรัฐบาลเมียนมาเขาไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นแล้วการที่เราจะประสานนี่คือมันต้องยังไง
เราความร่วมมือ คือในพื้นที่เขาก็ยังเป็นพื้นที่ของประเทศเมียนมาเราก็ต้องประสานทางจีนประสานทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเงินแต่จริงๆเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะฮะเพราะว่าทางกรมสอบสวนเนี่ย เราจะไม่มีอคติเราจะให้พยานหลักฐาน เป็นสิ่งที่กำหนด
แต่การจะเอาตัวเขามานี่ดูมันจะยากนะคะมีช่องทางอะไรไหมคะ
ไม่ยากไม่ยากมันอยู่ที่เจตจำนงของผู้นำว่าจะเอาไหม นะถ้าช่วยไม่ช่วยถ้าเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นภัยต่อ ทุกประเทศเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดำเนินคดี
แสดงว่าก็อาจจะได้เห็นการร่วมกันแล้วก็เข้าไปในการ
คือรัฐบาลไทยมีความจริงจัง
จับกลุ่ม
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ